อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดีนะ
สบายดีวันนี้อากาศดีด้วยเนาะ
อากาศดีแล้วนะทำไมมีเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามีแต่พลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย
ก็บ้านนี้มีแต่กลิ่นธูปนะ
ใช่ไหม
จะสั่งพวกลูกพวกคนในบ้านว่าบ้านเราต้องมีแต่กลิ่นธูป
อืม
เช้ามาก็จุดเย็นแบบไหว้ยัน ทุกประตูนรกเปิดนะเที่ยงตรงประตูนรกเปิดหกโมงเย็นตีสามอะไรอย่างเงี้ย
แต่เข้ามาแล้วรู้สึกมีพลังงานเยอะมากนะเห็นที่แบบนี้
ตอนแรกไม่อย่างนี้นะ ไปดูในตีท้ายครัวปีที่แล้วได้อันนั้นเพิ่งย้ายบ้าน
แต่นี่เข้ามาความรู้สึกนี่เหมือนกับว่ามันมีอะไรที่เป็นพลังที่มันหมุนเวียนอยู่ มันทำให้เราเข้ามาได้ชื่นใจแบบหนึ่งนะ
อืม
อ่า คนอืม
แล้ว โดยที่สำคัญดอกไม้งามมาก
ใช่ไหม
เพราะทีแรกเขาบอกที่นี่ต้องการดอกไม้คือย้ายมาแล้วไม่ได้ซื้อพวงมาลัยเลยมันไกลตลาดไง
อ่า
พอเราเริ่มปลูกดอกไม้ดอกไม้งามมากเวอร์
เอาอย่างนี้ไหมวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมานำเศียรพญานาคสองเศียรนะ
นี่แหละ
ซึ่งเป็นเศียรปู่พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช แล้วก็เป็นพ่อปู่นิลการ หรือนินดำแสนสิริจันทราที่จะมามอบให้กับแม่สีตังของเรา แล้วก็ เดี๋ยวจะนำสวดมนต์อัญเชิญเทวดาฟ้าดิน ให้แม่มีแต่ความเฮงความปัง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ตรงตรงเนี้ยมันเหมือน ประตูมิตินะเพราะว่าคนดังมาถ่ายงานเยอะ
ที่สำคัญคือมาเปิดประตูมิติ ที่สำคัญคือมาเปิดประตูมิติเพิ่ม
นั่นสิ
เปิดเพิ่มเพื่อเราเอา คาถาแบบโบราณเลยครูบาอาจารย์ให้มา
ที่ให้ที่ให้ข่าวแบบ ในโหนกระแสในแฉอะไรเนี่ยตรงนี้เลยค่ะ
อ่า ใช่ไหม
จุดธูปแบบพรุ่งนี้ต้องสองแสนสี่นะปู่ไม่งั้นหนูโดนฟ้อง
<laughs>
เฮ้ยคืนนั้นเลย
ใช่ไหม
คืนนั้นเลยเชื่อคือคนไม่เชื่อก็ดีแล้วเพราะเดี๋ยวปู่จะเหนื่อยเพราะ
อืมเห็นไหมล่ะ